สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้มาวัดบ้านเฮาพี่น้องเนาะ วันเข้าพรรษาพี่น้องเนาะ วัดโพธิ์สว่างบ้านหนองนารีพี่น้องเนาะ พุ้นนะ บรรยากาศบ้านเฮาพี่น้องเนาะ หลายหมู่บ้าน บ้านหนองนารี บ้านตาตวด บ้านโนนสาย หนองหว้า บ้านพร้าวพี่น้องเนาะ ก็มาทำบุญวัดโพธิ์สว่างบ้านเฮาพี่น้องพุ้นนะ กำลังเริ่มหลั่งไหลกันมาพี่น้องเนาะ บ้านเฮาพุ้นนะ ชาวพุทธ ชาวพุทธ
ชาวโลก
วันเข้าพรรษาเนาะพี่น้องเนาะ พุ้นนะ
ทั่วประเทศการทำบุญตักบาตรนะครับเนาะ ทำบุญตักบาตร
พวกผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ กำลังหลั่งไหลเข้ามาพี่น้องเนาะ หลายหมู่บ้าน เพิ่นมาซอยกันทำบุญพี่น้องพุ้นนะ มาร่วมทำบุญ มาร่วมทำบุญพี่น้องเนาะ วันเข้าพรรษาบ้านเฮาพี่น้องพุ้นนะ วัดโพธิ์สว่างบ้านหนองนารีพี่น้องพุ้นนะ บรรยากาศกำลังหลั่งไหลกันมาพี่น้อง หลายหมู่บ้าน บ้านใกล้เรือนเคียง เขตบริการพี่น้องเนาะ เข้ามากันหลายคนพี่น้องนะ กำลังหลั่งไหลเข้ามาใส่บาตร พระคุณเจ้าจำพรรษาปีนี้ก็ 10 รูปพี่น้อง บ้านเฮาเนาะ ทั้งหมด 10 รูปนะ ทั้งหลวงพ่อทั้งพระทั้งหมด 10 รูปพี่น้องเนาะ พุ้นนะ เพิ่นมาจำพรรษากันพุ้นนะ ตอนนี้กำลังถวายน้ำ ใกล้พิธี ได้เวลาแล้วพี่น้องเนาะ ได้เวลา ได้เวลา มุมนี้มุมใส่บาตรพี่น้องเนาะ ค่าน้ำค่าไฟใส่บาตร ใส่บาตรเขา บรรยากาศญาติโยมบ้านเฮาพี่น้องพุ้นนะ หลั่งไหลกันมาเบ้ย หลายแห่งพุ้นนะ พุ้นนะ แม่ขาวบ้านเฮาก็มีพี่น้องเนาะ
ก็ขอกราบนมัสการ
ด้านนี้เพิ่นก็จัดเตรียมกับข้าวกับน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ด้านนี้
กรกฎาคม
เขาเข้ามาก็มาจัดเตรียมกันพี่น้องพุ้นนะ คอยถวายพระคุณเจ้าพี่น้องเนาะพุ้นนะ
ตรงกับวัน
จัดเตรียมอาหาร
นะครับ ขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 เป็นวันสำคัญ เป็นวันพระนะครับ ฉะนั้นวันนี้พี่น้องเรา
ญาติโยมกำลังหลั่งไหลเข้ามาพี่น้องเนาะ บ้านเฮานะ
มาทำบุญตามประเพณีนะครับ มาทำบุญตามประเพณีของชุมชนบ้านเรา ครับพี่น้องครับ วันนี้ถือว่าเป็นบรรยากาศที่มีครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ เป็นอย่าง
บรรยากาศพี่น้องเนาะพุ้นนะ บ้านเฮามันกำลังหลั่งไหลมาทำบุญพี่น้องเนาะพุ้นนะ บรรยากาศพุ้นนะ ชาวพุทธ ชาวพุทธพี่น้องเนาะ บ้านเฮาพุ้นนะ ช่วงเข้าพรรษาพุ้นนะ
รอพี่น้องของเรา
รออยู่ รออยู่ เหลือเวลาอยู่พุ้นนะ กำลังหลั่งกันมา มาพุ้นนะ พุ้นนะ บรรยากาศบ้านเฮา
นะครับ
โบสถ์วัดบ้านเฮาพี่น้องเนาะ พุ้นนะ โอ้ย สวยงามสง่าแฮงพี่น้องพุ้นนะ
วันอาสาฬหบูชา
สวยงามระหงสง่าสวยงามพี่น้องเนาะ วัดบ้านเฮาพี่น้อง วัดโพธิ์สว่างบ้านหนองนารีพี่น้องเนาะพุ้นนะ บรรยากาศวันเข้าพรรษา
ในเช้าวันนี้แล้วก็
บ่ได้เอาภาพบรรยากาศโดยรวมมาให้เบิ่งพี่น้องเนาะ บ้านเฮาพุ้นนะ
เทียนพรรษา
สวยงาม สวยงาม
ถวายพระอาบน้ำฝนแด่พระของเรา
บรรยากาศพี่น้องเนาะ รองเท้าของไผของมันเด้อพี่น้องเด้อ เวลาแล้วบุญแล้วงาน
ชาวชุมชนวัดโพธิ์สว่างนะครับ ก็จะเป็น
ด้านนี้ด้านกับข้าวพี่น้องเนาะ เตรียมกับข้าวให้พระคุณเจ้า
11 รูปนะ
ตอนนี้ด้านใต้ศาลาพี่น้อง วัดบ้านเฮา เพิ่นกำลังหลั่งไหลกันเข้ามาพี่น้องเนาะ หลายอยู่พี่น้อง
สมกับ
บ้านเฮา
อารามเนาะ สมกับวัดโพธิ์สว่างของเรา